ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะ รายการที่จะมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัว เราเองทุกทุกท่านนะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังได้รับฟังกันผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพหรือว่า PayapRadio คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะและนอกจากนี้นะคะยังสามารถรับฟังย้อนหลังได้ทาง PayapRadio YouTube นะคะหรือว่าทาง Facebook ของ PayapRadio เช่นกันค่ะเราได้รับฟังสาระดีๆกันมานะคะหลายต่อหลายกลุ่มตลอดทั้งภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วนะและในวันนี้นะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายของเทอมนี้ค่ะที่จะมานำเสนอนะคะสาระดีๆในช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ในรายการ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วาไรตี้ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบนะคะช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนนะคะแต่นะคะอาจจะมีอาการบางอาการที่ไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตามถ้าว่าอากาศร้อน <laughs> ก็ทำให้เกิดอาการนี้ขึ้นได้นะคะและที่สำคัญคือสามารถที่จะทำให้ถึงกับชีวิตได้นั่นก็คือเรื่องของอาการฮีทสโตรกนั่นเองค่ะกลุ่มนี้นะคะจะมีน้องๆนะคะมาพูดให้ความรู้เรื่องของฮีทสโตรกให้กับดิฉันเองแล้วก็คุณผู้ฟังได้รับฟังกันก่อนอื่นให้น้องเขาได้แนะนำตัวก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายณัฐวัฒน์ ทรัพย์ฤสารครับ
สวัสดีครับผมนายอิสริยกร อาจณรงค์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายฉัตรสกุลชูกำเนิดครับ
ค่ะน้องๆเรียนสาขาอะไรกันคะ
อ่าพวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยพายัพครับผม
ค่ะนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะสาขาวิชาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการค่ะวันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของ ฮีทสโตรก นะคะซึ่งอย่างที่ดิฉันเกริ่นไปนะคะว่ามันไม่ได้มาเฉพาะฤดูร้อนเพียงแต่ว่าฤดูร้อนมันอาจจะทำให้เกิดอาการนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าเมืองไทยของเราเนี่ยมันร้อนเกือบทุกฤดูอยู่แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าฤดูร้อนมันร้อนร้อนมากถึงร้อนที่สุดนะคะ ฮีทสโตรก นะคะเอ่อเป็น โรคหนึ่งเหมือนกันเนาะไม่ใช่เฉพาะเป็นอาการเป็นโรคโรคหนึ่งเหมือนกันนะคะซึ่งก็ต้องให้น้องเขาคุยให้ฟังแล้วค่ะว่าเอ๊ะโรคมันเป็นยังไงมายังไงค่ะ
ครับผมโรคลมแดดหรือ ฮีทสโตรก นะครับซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นได้ในสภาพอากาศร้อนจัด ฮีทสโตรก เกิดขึ้นเมื่อร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคลมแดดนะครับได้แก่กลุ่มดังนี้คนแรก ที่มีความเสี่ยงคือเด็กอายุต่ำกว่าห้าปีและผู้สูงอายุ เพราะร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีเท่ากับคนหนุ่มสาวนะครับ ถัดมาเป็นผู้ที่มีโรคเรื้อรังโรคประจำตัวโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและโรคเบาหวานครับ ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือโรคอ้วน ก็เสี่ยงมากขึ้นครับ เนื่องจากร่างกายต้องทำงานหนักขึ้นในการระบายความร้อนนะครับ ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ ผู้ที่ทำงานในออฟฟิศที่ทำงานในห้องแอร์เป็นเวลานาน และออกมาเจอกับอากาศร้อนจัดจนร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับ ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีความเสี่ยงสูงครับ เพราะแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและเกลือแร่มากกว่าคนที่ไม่ได้ดื่ม นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจให้สูบฉีดเลือดเร็วและแรงขึ้น ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้น จนทำให้ช็อกและอาจจะเสียชีวิตได้ครับ สำหรับข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง ฮีทสโตรก กับการเป็นลมปกติ การเป็นลมปกติ หรือการเป็นลมจากอากาศร้อน จะมีอาการคล้ายกันแต่ความรุนแรงน้อยกว่า ฮีทสโตรก โดยผู้ที่เป็นลมปกติจะมีอาการวิงเวียน คลื่นไส้ เหงื่อออกมาก แต่ร่างกายยังระบายความร้อนได้ ส่วน ฮีทสโตรก จะมีอาการรุนแรงกว่านั้นครับ ผู้ป่วยจะมีอาการสับสน ชีพจรเร็ว หายใจเร็ว และผิวหนังร้อนแห้ง ไม่มีเหงื่อออก เนื่องจากระบบควบคุมอุณหภูมิของร่างกายล้มเหลว หากพบว่ามีคนรอบตัวที่มีอาการ ฮีทสโตรก ควรรีบพาเขาไปยังที่เย็น ดื่มน้ำ และหากอาการไม่ดีขึ้น ควรรีบพาไปพบแพทย์ทันทีครับ
ค่ะนี่ก็เป็น อาการของ ฮีทสโตรก นะคะที่เราอาจจะสังเกตได้จะได้รับมือได้ถูกนะคะไม่ได้ละเลยจนกระทั่งทำให้ผู้ที่ป่วยด้วย ฮีทสโตรก นะถึงกับชีวิตได้นะคะต่อไปเราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคแทรกซ้อนบ้างนะคะว่า ฮีทสโตรก นะคะมันก็มีโรคที่แทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันมีโรคอะไรบ้างคะเชิญค่ะ
ก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการทราบถึงโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นจากการเป็นฮีทสโตรกครับ เนื่องจากฮีทสโตรกสามารถทำให้เกิดความเสียหายต่ออวัยวะต่างๆได้ครับ เช่น หัวใจ ไต ตับ และสมอง ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดโรคแทรกซ้อนรุนแรง หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้ครับ นอกจากนี้ฮีทสโตรกอาจทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อสลาย ซึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อถูกทำลายจนสารจากกล้ามเนื้อเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้เกิดปัญหาในระบบไตได้ครับ และในบางกรณีฮีทสโตรกอาจทำให้เกิดภาวะช็อก ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายและต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใส่ใจและป้องกันตัวเองจากภาวะฮีทสโตรกโดยการหลีกเลี่ยงกิจกรรมหนักในช่วงที่อากาศร้อนจัด และดื่มน้ำมากๆ เพื่อรักษาระดับน้ำในร่างกาย ถ้าใครมีอาการของฮีทสโตรกควรหาที่พักที่เย็น ดื่มน้ำมากๆ และถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรรีบไปพบแพทย์ครับ อาการของโรคลมแดดที่สังเกตหรือตรวจเช็คได้ง่ายๆนะครับ เช่น อุณหภูมิร่างกายสูงเกิน สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส มีอาการผิดปกติทางระบบประสาท เช่น ลุกลี้ลุกลน สับสน ชัก เพ้อ หมดสติ ต่อมเหงื่อทำงานผิดปกติ เช่น อยู่ในสถานที่ร้อนจัด แต่ไม่มีเหงื่อออก คลื่นไส้ อาเจียน ผิวหนังและหน้าเปลี่ยนเป็นสีออกแดงครับ เหนื่อย หายใจเร็ว ใจสั่น ชีพจรเต้นเร็วผิดปกติ ปวดศีรษะหรือไตวาย ปัสสาวะสีเข้มผิดปกติ เอนไซม์ในกล้ามเนื้อสูงผิดปกติครับ
ค่ะนี่ก็เป็นโรคแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเป็น ฮีทสโตรก นะคะ อย่างที่ดิฉันได้คุยให้ฟังในช่วงแรกว่าถ้าไม่รักษาอย่างถูกวิธีอย่างทันท่วงทีก็อาจจะทำให้สูญเสียชีวิตได้เหมือนอย่างที่เราเคยเห็นนะคะ หลายๆคนที่เป็นนักกีฬานะคะที่เสียชีวิตจาก ฮีทสโตรก นะคะ ดิฉันก็มีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะแหมดูแลสุขภาพตัวเองดีมากชอบปั่นจักรยานนะคะแล้วก็ไปทริปปั่นจักรยานที่โคราชปรากฏว่า ฮีทสโตรก ตุยเลยนะคะนี่ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแท้ๆก็น่าเสียใจมากๆนะคะดังนั้นในช่วงนี้เราจะมาฟังกันว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะของคนที่มีอาการฮีทสโตรกเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างเชิญค่ะ
วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ก่อนรีบนำส่งพยาบาล ผู้ป่วยที่มีอาการควรรีบหลบแดดย้ายมาอยู่ในที่ร่ม ถอดเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นออก ทำให้ร่างกายเย็นลงด้วยวิธีต่างๆ เช่น การลดตัวด้วยน้ำเย็น เช็ดตัวด้วยน้ำเย็น โดยเฉพาะบริเวณข้อพับ ขาหนีบ และหลังคอ เปิดแอร์ ดื่มน้ำเยอะๆครับ และดื่มน้ำเกลือแร่ให้มากเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำและ
แล้ววิธีการป้องกันไม่ให้เป็นโรคลมแดดควรจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ควรสวมเสื้อผ้าที่โปร่งและสบายครับ เพื่อให้ผิวหนังได้มีการถ่ายเทความร้อนได้ดี ใช้อุปกรณ์บังแดด เช่น กางร่ม ใส่หมวก ใส่แว่น ทาครีมกันแดดครับ ดื่มน้ำเยอะๆ ไม่ควรอยู่ในรถที่จอดกลางแดดหรือที่ที่แออัดครับ
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการป้องกันโรคลมแดดง่ายๆนะคะอย่างที่น้องเขาบอกไว้คือถ้ารู้ว่าจะต้องไปอยู่ในที่ที่แดดจัดๆก็เตรียมอ cเซสซอรี่ไปให้พร้อมร่มกันแดดนะคะหมวกเอ้ยแว่นกันแดดทาครีมกันแดดและที่สำคัญก็คือต้องดื่มน้ำให้มากๆนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะหักโหมเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายกลางแจ้งตอนที่อากาศร้อนๆมากๆนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการฮีทสโตรกโดยที่เราไม่รู้ตัวนี่แหละค่ะค่ะในส่วนของ ฮีทสโตรก นะคะยังมีความรู้ที่น่าสนใจนะคะมาพูดคุยกันต่อนะคะสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะเรื่องของ ฮีทสโตรก นะคะซึ่งเป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นภัยร้ายภัยเงียบในช่วงของ ที่มีอากาศร้อนๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอากาศร้อนในบ้านเรานี่แหละค่ะเมื่อกี้นะคะเราคุยกันไปแล้วถึง ฮีทสโตรก นะคะว่าคืออะไรนะคะแล้วก็จะมีวิธีการปฐมพยาบาลยังไงนะคะมีอาการยังไงบ้างต่อไปนะคะเราก็จะมาคุยในส่วนของ โรคนะคะที่อาจจะคล้ายๆกับโรคฮีทสโตรกนะคะรวมถึงอาการที่คล้ายๆกับโรคฮีทสโตรกเราจะได้ เวลาเกิดอาการขึ้นจะได้แยกออกว่าโรคไหนเป็นโรคไหนจะได้ปฐมพยาบาลนะคะหรือว่ารักษาได้อย่างถูกวิธีได้อย่างทันท่วงทีด้วยให้น้องอีกสามท่านนะคะซึ่งเป็นสามท่านสุดท้ายแล้วได้มาแนะนำตัวแล้วก็นำเสนอข้อมูลสาระดีๆกับคุณผู้ฟังเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพงศกรสว่างครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์วิโรจน์ตระกูลครับ
สวัสดีครับ ผมนายนฤศรกรบริสินครับ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะ
ต่อจากนี้พวกเรามีข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่มีชื่อคล้ายกับ heat stroke นั่นก็คือโรคสโตรกครับ โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกคือภาวะที่สมองขาดเลือดหรือมีเลือดออกในสมองทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจนส่งผลให้เซลล์สมองตายครับ
ค่ะ คนอาจจะสับสนอะไรคือสโตรกอะไรคือฮีทสโตรกคนละโรคกันนะคะฮีทสโตรกนี่จะเกิดจากอากาศร้อนนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นลม แดดแล้วก็อาจจะวูบถึงกับขั้นเสียชีวิตได้นะคะส่วนสโตรกนั้นก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะสโตรกนั้นคือเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองนะคะนะคะอย่างที่น้องนฤศรได้บอกไปนะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดของสโตรกกันค่ะว่าไอ้ตัว โรคสโตรกนะคะคืออะไรนะคะเชิญค่ะ
ครับโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะครับ คือภาวะสมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน หรือมีเลือดในสมอง หรืออาการเส้นเลือดในสมองตีบทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้นะครับ ทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจน ส่งผลให้สมองตาย ผู้ป่วยจำเป็นต้องพบแพทย์ทันทีครับ การรักษาอย่างรีบเร่งด่วนเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะจะช่วยลดความรุนแรงจากภาวะสมองตายครับ ลักษณะของอาการสโตรกนะครับ หรือโรคหลอดเลือดสมอง พูดไม่ชัด พูดไม่ได้ หรือไม่สามารถเข้าใจคำพูดของคนอื่นนะครับ ผู้ป่วยจะรู้สึกสับสน มึนงง พูดไม่ชัด หรือมีปัญหาในการทำความเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูด อาการอ่อนแรง อัมพฤกษ์อัมพาต หรือชาบริเวณหน้า แขน หรือขา ผู้ป่วยจะเกิดอาการอ่อนแรงหรือชาอย่างเฉียบพลัน บริเวณหน้า แขน หรือขา โดยส่วนใหญ่แล้วอาการจะเกิดกับร่างกายแค่ด้านเดียว รวมกับอาการปากเบี้ยว พูดไม่ชัดหรือพูดไม่ได้ครับ ปัญหาด้านการมองเห็นที่ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง ผู้ป่วยจะเกิดอาการตามัวแบบเฉียบพลันหรือเห็นภาพซ้อน เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ อาการรุนแรงแบบเฉียบพลัน มักจะพบร่วมกับอาการอื่นเช่น ปัญหาด้านการเดินเซ การทรงตัวผิดปกติหรือซึมลง มึนศีรษะ อาการคลื่นไส้และอาเจียนครับ
ค่ะนี่ก็เป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ชื่อโรคอาจจะคล้ายๆกันเนาะ ฮีทสโตรก กับ สโตรก นะคะแต่ สโตรก นี่คือหลอดเลือดในสมอง ซึ่งมันอาจจะมีทั้ง หลอดเลือดในสมองตีบใช่ไหมหลอดเลือดในสมองตันรวมถึงหลอดเลือดในสมองแตกอย่างที่เรารู้จักกันด้วยนะคะ อาการก็อย่างที่น้องเขาบอกไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังดิฉันมานานๆคงจะพอทราบว่าคุณแม่ดิฉันก็หลอดเลือดในสมองเหมือนกันนะคะ หลอดเลือดในสมองตัน อาการก็เหมือนอย่างที่น้องเขาบอกเลยนะคุณแม่โทรมาหานะแล้วก็คุณแม่ก็ถามกินข้าวกับอะไรก็บอกน้องกินข้าวกับยำหนัง แล้วถามแล้วแม่กินข้าวแล้วแม่แม่ตอบแบบไม่เป็นคำแม่กินข้าวกับ แล้วก็เลยเอ๊ะเอะใจว่าเอ๊ะคุณแม่เป็นอะไรทำไมแม่ถึงพูดไม่ชัดแล้วก็นึกถึงเนี่ยค่ะโรคหลอดเลือดในสมองขึ้นมานะคะก็เลยรีบบึ่งไปรับคุณแม่หาหมอได้ทันนะคะต้องขอบคุณที่ได้จัดรายการวิทยุไม่งั้นก็ไม่รู้เลยนะคะทีนี้สาเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองล่ะคะจะมีสาเหตุจากอะไรบ้างคะ
สาเหตุการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะครับ ภาวะหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันพบบ่อยได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดโรคนี้นะครับ ได้แก่โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง หรือการสูบบุหรี่นั่นเองนะครับ ภาวะหลอดเลือดสมองแตกพบได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคหลอดเลือดสมอง ปัจจัยดังต่อไปนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะหลอดเลือดสมองแตก นั่นก็คือภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้ การได้รับการรักษาด้วยยาต้านการแข็งตัวที่มากจนเกินไปนะครับ การบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุนะครับ ภาวะแทรกซ้อนโรคหลอดเลือดสมองสามารถส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนแก่ผู้ป่วยได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว หรือส่งผลให้ผู้ป่วยนั้นเกิดความพิการถาวรนะครับ ความรุนแรงของภาวะแทรกซ้อนจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่สมองขาดเลือด และขึ้นอยู่กับบริเวณสมองที่ได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับ อัมพาต ผู้ป่วยอาจจะเกิดอัมพาตส่วนใดส่วนหนึ่งบนร่างกายนะครับหรือไม่สามารถขยับกล้ามเนื้อบนใบหน้าได้ อาการอาจจะเกิดขึ้นบริเวณด้านใดด้านหนึ่งของใบหน้าหรือแขนได้นะครับ ปัญหาการพูดหรือการกลืน ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคหลอดเลือดสมองคือผู้ป่วยจะมีปัญหาในการพูด การกลืน หรือการรับประทานอาหารนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ผู้ป่วยจะพบปัญหาด้านภาษาอย่างเช่นการพูดคุย การพยายามทำความเข้าใจคำพูดของคนอื่น การอ่านและการเขียนหนังสือนะครับ สูญเสียความทรงจำหรือปัญหาเกี่ยวกับสมอง โดยทั่วไปนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองจะเกิดอาการสูญเสียความทรงจำ ผู้ป่วยบางคนอาจจะพบปัญหาที่เกี่ยวกับการคิด วิเคราะห์ การตัดสินใจ หรือการเข้าใจสิ่งต่างๆนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอาการว่ามากบ้างน้อยบ้างบางคนเส้นเลือดสมองแตกเรานึกว่าเอ๊ะจะน่ากลัว แต่ถ้ามันเป็นแตกแบบเส้นเลือดฝอยหรือว่าแตกในจุดที่ไม่กระทบกับการใช้ชีวิตบางคนก็สามารถจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เนี่ยค่ะ ทีนี้แนวทางในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าโรคสโตรกนี่นะคะ มีแนวทางป้องกันยังไงบ้างคะ
แนวทางการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะครับ การป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ควรป้องกันก่อนการเกิดโรค และควรควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะทำให้เกิดอาการตีบอุดตันหรือแตกได้ครับ อันดับแรกนะครับ ควรปรับระดับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลและไขมันอิ่มตัวสูง เลิกสูบบุหรี่ ควบคุมอาหารของโรคเบาหวานครับ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ รับประทานผลไม้และผักให้มากยิ่งขึ้นครับ
นั่นคือการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนั่นเองนะคะใครที่ความดันสูงเลยแบบวัดความดันไหมคะหมอตรวจร่างกายประจำปีแล้วความดันสูงก็ควรจะปรึกษาคุณหมอนะคะว่าอะไรที่จะช่วยลดความดันได้บ้างนะคะเรื่องอาหารการกินนะคะรวมถึงอาจจะต้องใช้ยานะคะคุมความดัน เลือดให้อยู่ในระดับปกติเนี่ยนะคะอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงไขมันอิ่มตัวสูงมันหมูสามชั้นอะไรแบบนี้ก็เบาได้เบานะคะเบาได้เด็กๆยังไม่เป็นไรหรอกเออหรอกอายุเยอะๆก่อนสินะคะ รวมไปถึงใครที่สูบบุหรี่ก็เลิกได้เลิกลดได้ลดเบาได้เบาค่ะใครที่เบาหวานสูงๆอย่างคุณแม่พี่ต่อเองก็เริ่มมาจากเบาหวานนี่แหละตอนคุณแม่ไม่สบายอย่างที่เล่าให้ฟังนะแม่เบาหวานสามร้อยแปดสิบสี่อ่ะที่แบบช็อกไปเลยเนี่ยนะคะแล้วก็ควรควบคุมน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะทานผักผลไม้เยอะๆหาเวลาออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพอนะดูแลร่างกายอยู่เสมอนี่แหละจะทำให้เราห่างไกลปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในเกือบทุกโรคเลยนะคะก็ฝากไว้สำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากรายการสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะซึ่งต้องขอบคุณทางสำนักการศึกษาทั่วไปนะคะคณาจารย์นะคะที่รับผิดชอบในรายวิชานี้แล้วก็ต้องขอบคุณน้องนักศึกษาทุกทุกท่านค่ะที่ได้มาร่วมนำเสนอสาระดีๆผ่านทางรายการวิทยุของPayapRadioเรานะคะสุดท้ายก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามให้กำลังใจกับน้องๆนักศึกษาทุกคนด้วยทุกกลุ่มด้วยค่ะแล้วหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่กับสุขภาพดี จี อี New Normal ในภาคการศึกษาหน้านะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal